สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โครงการรัชดาซิตี้สิบแปด นะคะ ห้องนี้นะคะก็มีขนาด สามสิบสอง ตารางเมตรนะคะ เป็นห้องสตูดิโอค่ะ ห้องนี้ค่ะจะอยู่ที่ชั้น สี่ ของอาคารไพลินนะคะ ยังไงเราไปรับชมห้องกันได้เลยค่ะ โครงการอยู่ในซอยรัชดา สิบแปด สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทาง คือซอยรัชดา สิบแปด แยกห้วยขวาง ซอยสุทธิสาร และลัดออกเส้นทางลาดพร้าวได้ด้วยนะคะ บริเวณคอนโดมีเซเว่นขนาดใหญ่ และยังมีร้านค้า ร้านอาหาร ร้านซักรีด เปิดให้บริการครบครันด้วยค่ะ การตกแต่งภายในห้องมาในโทนสีเทาขาว เพื่อช่วยให้ห้องดูกว้างและสว่างมากยิ่งขึ้น พร้อมกับตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์เซตใหม่ ห้องน้ำมีบานเลื่อน แบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้ด้วยค่ะ ระเบียงของห้องนี้ก็กว้างเป็นพิเศษ กว้างกว่าห้องอื่นๆด้วยนะคะ ก็ดูคอนโดกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจไหมเอ่ย ยังไงถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ